เวลาเรามาแคมปิ้งครับ เราต้องการความสนุกสนาน เบิกบานแต่มีปัญหาอันนึงครับผม ของเต็มโต๊ะเลยครับ ของเยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้จะวางยังไง นี่ครับผม ผมมีทางออกให้ครับผม นี่คือ Coleman Master Series Butterfly Multi Shelf Table ครับผม แก้ปัญหาของรกๆบนโต๊ะคุณ ให้อยู่อย่างมีระเบียบครับ นี่คืออุปกรณ์แคมป์ตัวโปรดผมเลยครับผม เพราะว่าเราสามารถเอาไปใช้ได้อย่างหลากหลายมาก อย่างแรกคือน้ำหนักเบา พับเก็บง่าย แล้วก็ใช้มันได้อย่างโอ้โหจริงจังมากครับ ข้างบนนี่จะวางของจิปาถะไม่ว่าจะวางจักอุปกรณ์ทำกาแฟกาแฟ ชั้นใต้เนี่ยจะวางพวกชุดหม้อชุดไหต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องครัว และชั้นล่างนะครับจะเป็นตะข่าย เพื่อที่เราสามารถสามารถที่จะเอาพวกจานชามที่เราล้างแล้วมาตากแห้งข้างหลังได้ ถือว่าเป็นโต๊ะที่น่าใช้มากๆครับ วิธีการกาง ก็ โยกเขาออกมานะครับผม ดึงขาข้างล่างมา แค่นี้ ก็ เป็นโครงโต๊ะได้แล้วครับผม เจ้าโต๊ะชั้นกลางนะครับผม ก็จะมีเรียกว่าอะไรกริปล็อกนะครับ ตรงกลางซ้ายขวา นะครับเราก็ใส่ให้มันตรงร่อง เวลาจะบีบเวลาเราจะเอาออกก็บีบ แล้วก็ดึงออก เวลาใส่ก็ใส่ป๊อกล็อกลงไปเลย สอดเข้าไป นะครับ แล้วก็ให้เขาลงกริปข้างล่าง หยุดกริป ล็อก กริปล็อกอ่าเรียบร้อยนะครับ ชั้นล่างก็จะมีตะข่ายที่เอาไว้สำหรับ ตากของได้นะครับผมเช่นล้างจานมาแล้วล้างช้อนส้อมมาแล้วเอาไปตากเพื่อให้น้ำสะบัดลงไปด้านล่างสุดนะครับ เราสามารถยึดยึดติดกับตัวโครงได้ จะมีรูแล้วก็มี ฮุกเกี่ยวนะครับสี่มุม ตัว top นะครับ เช่นกันครับก็จะมี ร่องกริปทั้งหมดสี่มุม แล้วก็วางไปบนนั้น ให้มันตรงร่อง เพื่อให้เขาล็อกแล้วก็ไม่ขยับครับ ปั๊บ เรียบร้อย คุณก็จะมี เจ้าโต๊ะอเนกประสงค์ สองชั้นสามชั้น เอาไว้วางของ สารพัดวางของสำหรับแคมปิ้งอย่างมีความสุขครับ Coleman Multi Table Master Series ครับ